สวัสดีค่ะ เมย์ เทย์เลอร์ค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับ ห้า ธุรกิจออนไลน์ทำเงินอย่างน้อย สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนในปี สองพันยี่สิบห้า ก็วันนี้วันที่ แปด มิถุนายนคิดว่ากลางปีแล้วก็มาอัปเดต ห้า ธุรกิจออนไลน์โมเดลที่ตัวเองคิดว่า เหมาะสำหรับมือใหม่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหารายได้เสริมหลังเลิกงานหรือว่าต้องการที่จะเริ่มธุรกิจ แต่ว่าไม่ต้องการที่จะลงทุนอะไรมากมายหรือว่ามีงบน้อยแล้วก็ต้องการที่จะทำจน สามารถที่จะทำเงิน full time ลาออกจากงานประจำภายใน สิบสอง เดือน ก็จะต้องขอชี้แจงนิดนึงว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะคะถ้ายังไงคุณสนใจธุรกิจไหนก็หา รายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้วก็ สี่ ใน ห้า โมเดลนี้ไม่มีคอร์สสอนแล้วนะคะแล้วก็ธุรกิจโมเดลที่ ห้า ก็ถือคิดว่าเป็น เรียกว่าเป็นการสร้าง empire ของคุณเองก็ถือว่าเป็นตามความเห็นส่วนตัวแล้วคิดว่าเป็นธุรกิจที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะดาวน์โหลด Notion ไฟล์นี้ก็ลิงก์ใน description นะคะก็เข้ามา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้วก็มันก็จะเพิ่มลิงก์แล้วก็เพิ่มวิดีโอคลิปนี้ ในในไฟล์นี้ด้วยค่ะแล้วก็ลิงก์ที่ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่พูดถึงในวิดีโอคลิปนี้ก็มาดูธุรกิจแรกกันก็คือ Etsy Custom AI Art คืออะไรก็คือเมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าที่ร้าน Etsy ของคุณแล้วคุณถึงจะทำ ในเป็นรูปอาร์ตใช้ เอ ไอ ในการทำรูปอาร์ตไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องส่งสินค้าก็ถือว่าเป็น semi passive income ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเงิน semi passive เอ่อ semi passive income เพราะว่า เป็นลูกค้าสั่งซื้อแล้วคุณคนถึงจะลงมือทำสินค้าค่ะแล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะทำเงินจากสินค้าดิจิทัลต้องการทำเงินจากแพลตฟอร์มที่มี traffic มีลูกค้าอยู่แล้วก็ มีร้านที่วิดีโอคลิป ก่อนหน้านี้ก็คือ ก็เมย์ก็อธิบายถึงร้านที่มี สามสิบเจ็ด listing ก็มีคนดูเยอะพอสมควรถึงว่า ห้า วันมีคนดู สี่ร้อย วิวสมมติวันนี้ก็มันจะทิ้งลิงก์ใน description สามารถจะเข้าไปดูได้ก็ ก็นี้ลิงก์นี้ก็เป็นร้าน Etsy จากเมืองไทยก็เปิดได้แค่ ปีครึ่งก็ทำเงินยอดขายได้ หกจุดสาม ล้านบาทมี สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด listing เท่านั้นก็เห็นว่า total revenue ก็คือยอดขายอยู่ที่เกือบ สองแสน ยู เอส ประมาณนี้ก็จะเป็นนี้เป็นสินค้าตัวอย่าง ส่วนหนึ่งนะคะ สินค้า ตัวอย่างส่วนหนึ่งก็มาดูก็จะเป็น portrait custom pet portrait แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับของครอบครัวประมาณนี้ก็จะเป็นใช้รูป เอ ไอ ทำมันก็มีตัวอย่างมาให้นะคะแล้วก็นอกจากนี้ใน ไฟล์นี้ก็จะมีตัวอย่างเพิ่มเติมจะเห็นว่าเห็นไหมคะยี่สิบบาสเกตก็คือมีคนเพิ่มก็คือมีคนซื้อนั่นเองก็จะมีคุณสามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ก็ลิงก์จะอยู่ใน description เช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นร้านที่ประสบความสำเร็จนะคุณถ้าคุณดาวน์โหลด Notion ไฟล์คุณก็คลิกลิงก์ได้มันก็จะเพิ่มลิงก์ที่เกี่ยวกับ ที่พูดถึงในหัวข้อ ในคลิปนี้ค่ะ ก็สรุปก็คือเมื่อลูกค้าลูกค้าเขาจะส่งรูปมาให้ส่งรูปหมาของเขามาให้ รูปครอบครัวมาให้ประมาณนี้ แล้วก็คุณก็ใช้ เอ ไอ เปลี่ยน อย่างอันนี้ก็จะเป็นรูปของ ผู้หญิงคนนี้กับแมวก็ใช้ เอ ไอ ไปทำรูป art ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็น custom ถึงเรียกว่าเป็น custom AI art ก็ราคาจะอยู่อันนี้ ยี่สิบ เหรียญก็ราคาตั้งแต่ ห้า เหรียญจนถึง ยี่สิบ เหรียญประมาณนี้ อันนี้ประมาณ สิบ เหรียญ อันนี้ก็ เก้า เหรียญประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจ อ่าก็มีข้อดีก็คือเป็น semi passive income เป็นสินค้าดิจิทัล แต่ว่าข้อเสียก็คือคุณไม่สามารถที่จะควบคุมขบวนการขายระบบการเรียกว่าควบคุมการขายไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลลูกค้าอย่างชื่ออีเมลประมาณนี้ค่ะ ก็ เป็นข้อเสียสำหรับธุรกิจนี้ มาดูธุรกิจที่ สอง กันก็จะเป็น YouTube เอ ไอ Automation ซึ่งได้พูดถึง ธุรกิจนี้พอสมควรนะคะ แล้วก็มีคอร์สสอนด้วยก็ลิงก์อยู่จะอยู่ใน description แล้วก็ถ้าคุณ ดาวน์โหลดอ่า Notion นี้ก็ไฟล์นี้ก็อย่างที่แจ้งคือมีรายละเอียดให้ แล้วก็คืออะไรธุรกิจนี้ก็คือเป็นการทำ Faceless YouTube โดยใช้ เอ ไอ ช่วยทำวิดีโออะค่ะ ก็จะเน้นทำเงินจาก Google AdSense การโปรโมทสินค้าคนอื่น affiliate marketing หรือว่าจากการขายสินค้าของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสินค้า e-commerce คอร์สออนไลน์ coaching พวก e-book ประมาณนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำเงิน passive income ต้องการทำเงินจากสินค้าดิจิทัล แล้วก็ต้องการทำเงินจากแพลตฟอร์มที่มีtraffic อยู่แล้ว มันก็มีตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ก็จะมี อันนี้ก็จะพูดคร่าวๆ สามารถที่จะเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เองนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นตัวอย่างสี่ อ่า YouTube สี่ ช่องที่ใช้ automation ก็เข้ามาดูตัวอย่างได้ อันนี้ประมาณจากศูนย์ถึงห้าล้าน คนคนนี้มี สิบห้า channels ด้วยกัน แล้วก็ ทำเงิน เจ็ด หลัก Cash Cow ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำเงินตั้งแต่ หมื่น ถึง ห้าหมื่น ต่อเดือน ก็จะมีประมาณนี้ก็ เข้ามาอ่านรายละเอียดแล้วก็เข้าไปดูได้ อ๋อ อันนี้นี่คนนี้ก็เห็น อ่า เคยดู วิดีโอของเขาหลายคลิปเหมือนกัน ก็ทำเงินได้ประมาณ มากกว่า ห้าหมื่น เฉพาะ YouTube Channel ก็เขามีพวกคอร์ส coaching ก็โปรโมทแล้วก็ทำ affiliate marketing ได้ด้วยคราวนี้ก็น่าจะประมาณเป็นไปได้ประมาณเดือนละแสนแสนกว่าประมาณนี้ ยู เอส ต่อเดือน ก็คุณสามารถที่จะเข้ามาอ่านรายละเอียดได้ แล้วมันก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยที่ไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับธุรกิจนี้แล้วค่ะ ก็ ก็เหมือนกันนะคะข้อเสียเหมือนกับธุรกิจ Etsy คือคุณไม่สามารถที่จะควบคุมระบบการขายได้นอกจากว่าคุณมีแพลตฟอร์มขายสินค้าของตัวเองนะคะแล้วก็ถ้าคุณพึ่งพาอาศัยเฉพาะทำเงินจาก Google AdSense อย่างเดียวนี่ก็คุณไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลลูกค้าได้ ก็ ถือได้ว่าเป็นการสร้างแบรนด์ของตัวเองใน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 จุดหนึ่งก็เหมือน Etsy แต่ว่าไม่ไม่ใช่ธุรกิจที่แบบว่า เป็นทั้งสองธุรกิจนี้คุณไม่สามารถขายได้นะคะอย่าง Etsy นี่ไม่สามารถที่จะ แบบว่าโอนเป็น ownership ได้นะคะ ไม่สามารถที่จะขายได้ แล้วก็ธุรกิจที่ สาม ก็เป็น affiliate marketing คืออะไร ก็คือการโปรโมทสินค้าคนอื่น สมมติว่า อย่าง มันก็ทำธุรกิจนี้เหมือนกัน ก็ไม่ได้ทำแบบว่าเป็นธุรกิจ full time จะเห็นว่าใน description เอาคุณไปดูวิดีโอของก็จะบอกว่าเอาโปรโมทสินค้า อาจจะทำเป็นรีวิวประมาณนี้ แล้วก็ถ้าคุณคลิกลิงก์นั้น ลูกค้าก็จะไปที่เว็บไซต์ของ supplier แล้วก็ถ้าว่าเขาคลิกซื้อสินค้า คนที่โปรโมทสินค้านั้นถึงจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเหมือนกับพนักงานขาย ออนไลน์ประมาณนี้ค่ะ ก็คือแลกเปลี่ยนกับค่าคอมมิชชั่น ถ้าไม่ลูกค้าไม่ซื้อสินค้าคุณก็ ไม่ก็จะไม่ทำเงินไม่ได้ประมาณนี้ ก็เหมาะสมคนที่ต้องการทำเงิน passive income ไม่เหมือนกับธุรกิจ Etsy เป็น Custom art เป็น semi passive income อันนี้ถือว่าเป็นธุรกิจ passive income ก็ ส่วนใหญ่นี่ค่าคอมมิชชั่นสินค้าดิจิทัลก็จะเยอะประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ประมาณ แล้วแต่ถ้าเป็นสินค้าดิจิทัลก็ได้เยอะหน่อยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ ถ้าเป็น physical product ถ้าคุณโปรโมทสินค้า e-commerce มันก็จะได้ไม่เยอะประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้ทำการตลาดออนไลน์ด้วยตัวเองนะคะ ก็คือทำ content marketing ด้วยตัวเอง แล้วก็มี ตัวอย่างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก็คุณแพทฟินที่ ที่ที่มีชื่อเสียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น คุณแพท ถูกออกจากงานเมื่อปี สองพันแปด แล้วก็มาเริ่มธุรกิจออนไลน์ในปีเดือนธันวาคม สองพันสิบเจ็ด นี้ทำเงินได้มากถึง มากมากกว่าแสน ยู เอส เฉพาะจาก Affiliate Commission นะคะ เฉพาะธุรกิจนี้แล้วก็ ตอนนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ก็เกือบ สิบ ปีแล้วตอนนี้ได้เยอะกว่านี้ เพราะว่าคุณแพทฟินก็มีชื่อเสียงก็ทำมานานนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาอ่านนี้ได้ ถ้าหากว่าคุณทำ affiliate marketing ก็แนะนำให้ทำ high ticket ที่ได้ค่าคอมมิชชั่นอย่างน้อย สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ก็อย่างน้อย ยู เอส ต่อชิ้นก็ถึงจะแบบทำเงินได้ full time ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้พวกสินค้า high ticket ก็หากคุณฟังภาษาอังกฤษเข้าใจก็แนะนำก็คุณแพทฟินเขาก็จะมีพอดคาสต์ของเขาแล้วรู้สึกว่าจะมี YouTube วิดีโอด้วยก็ไม่ค่อยก็ดูส่วนใหญ่ก็จะอ่านหนังสือของเขาก็อ่านหลายเล่มแล้วหนังสือของคุณแพทฟิน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งซึ่งตัวเอง รู้สึกว่าจะทำเงินได้ประมาณ สี่ห้า แสน ก็คือเฉลี่ยก็เป็นแสนเหมือนกันตัวเองก็ไม่ได้ทำแบบจริงจังก็ถือว่าเป็นธุรกิจเป็นเป็นรายได้เสริมของตัวเองก็ไม่เลวนะคะปีนึงประมาณ หกหลักต่อปีก็สำหรับธุรกิจที่สาม ธุรกิจที่สี่ก็จะเป็นออนไลน์ courses and coaching ก็คือการเปลี่ยนความรู้ถ่ายทอดความรู้ไม่ว่าจะเป็นความรู้จากการทำงาน จากหรือว่าเรียนรู้หัวข้อที่คุณไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกหรือว่าหัวข้อที่นอกเหนือจากการทำงานหัวข้อที่คุณสนใจแล้วก็ มาถ่ายทอดความรู้นั้นๆ สอนคนอื่นต่อในรูปของคอร์สออนไลน์แล้วก็โปรแกรม coaching อันนี้ coaching หมายรวมถึงหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ group coaching ด้วยนะคะ ประมาณนี้แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ถือว่าเป็น passive income อย่างเฉพาะคอร์สออนไลน์ทำครั้งเดียวแล้วก็ ทำครั้งเดียวแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างคอร์สที่ขายดีคือสองเมก็ใช้เวลาทำแค่อาทิตย์เดียวแต่ว่ามีคน ซื้อคอร์สมากถึงห้าร้อยคนก็ ก็ถือว่าแบบสุดยอดนะทำเงินเจ็ดหลักได้ก็ใช้เวลาทำแค่อาทิตย์เดียวก็จะถือเป็น อ่าอีกอีก ธุรกิจโมเดลหนึ่งนะคะแล้วก็คุณสามารถที่จะควบคุมกระบวนการขายได้เพราะว่าคุณมีโรงเรียนออนไลน์ของตัวเองมีแพลตฟอร์มของตัวเอง คุณสามารถจะขายสินค้าดิจิทัลได้อ่ายกอย่างก็คือคอร์สออนไลน์ coaching อีบุ๊กอย่างอีบุ๊กถ้าเป็นเกี่ยวกับ ธุรกิจเกี่ยวกับทำเงินออนไลน์ประมาณนี้ก็สามารถที่จะตั้งราคาได้อย่างน้อยห้าร้อยถึงหกร้อยบาทต่อเล่มมันก็ทำเงิน ได้ รู้สึกว่าเป็นแสนหกหลักเหมือนกันเฉพาะอีบุ๊กอย่างเดียวไม่รวมคอร์สออนไลน์ไม่รวม coaching นะคะ แล้วก็หากคุณต้องการที่จะเรียนรู้วิธีการทำตลาดด้วยตัวเองการทำ content marketing เป็นการสร้างแบรนด์ของตัวเองก็ หากคุณต้องการทำเงินระยะยาว ก็จากประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองก็มันก็ทำธุรกิจนี้มาได้หกปีกว่าแล้วนะคะแล้วก็ อย่างอีเมลก็มี ถ้ารู้สึกว่าจะทำตั้งแต่ปีกันยาสองพันยี่สิบสองก็คือแบบประมาณมากกว่าแปดสิบประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คนติดที่มีคนติดตามทางอีเมลตั้งแต่กันยาสองพันยี่สิบสองจนถึงทุกวันนี้ค่ะก็ สร้าง community ของตัวเอง ก็เป็นธุรกิจระยะยาวแล้วก็ตัวอย่างคือประสบประสบความสำเร็จก็จะเป็นของแบรนด์ เมเทเลอร์ แบรนด์ของตัวเองก็ยอดขายเฉพาะธุรกิจนี้ไม่รวม affiliate marketing ไม่รวม รายได้จากทางอื่นก็ทำยอดขายได้แปดหลักกำไรประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นสินค้าดิจิทัลแล้วก็อีกอันนึง คือคุณเอมี่ พอร์เตอร์ฟิลด์ซึ่งก็มีชื่อเสียงคุณเอมี่ทำเงินได้มากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเฉพาะ email list ก็เป็น ก็คุณเอมี่เหมือนเมย์ค่ะ ชอบทำอีเมล เพราะว่าอีเมลเนี่ยมี มีคนเปิดอ่านก็คือเป็นพื้นที่ส่วนตัวประมาณนี้ก็จะ ได้ลูกค้าที่มีคุณภาพประมาณนี้ แล้วก็ที่แจ้งมีคนติดตามประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ติดตามทางอีเมลมา สาม ปีกว่าแล้ว ประมาณ สาม ปีกับ สาม ปีประมาณนี้ อันนี้คุณเอมี่เขาก็ทำเงินได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านจาก อีเมลก็ ยู เอส ดอลลาร์ ก็มีตัวอย่างคุณสนใจเข้ามาอ่านดูหัวข้อที่คุณเอมี่สอนก็ไปติดตามพอดแคสต์ของเขาประมาณนี้ของคุณเอมี่ ธุรกิจที่สี่ก็คือ online course แล้วก็ coaching ธุรกิจที่ห้า เป็นการสร้าง empire ของตัวเองหรือว่าสร้างธุรกิจ ระยะยาวสามารถที่จะขายได้ด้วย ก็คือชอบธุรกิจโมเดลนี้เพราะว่าหากคุณทำประมาณภายใน สามถึงห้า ปีมีความเชื่อมั่นว่าขายได้ เพราะว่ามีคนหนึ่งเขาขายได้ หนึ่งจุดแปด ล้าน ยู เอส จากธุรกิจนี้ แล้วก็อายุไม่มากอายุ ยี่สิบ ต้นๆ ก็มาดูกันว่า ธุรกิจนี้คืออะไร ก็คือ Shopify เอ ไอ Drop Dropshipping ที่เพิ่มว่า เอ ไอ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้ เอ ไอ นี่มีความแบบคุณภาพดีมีความก้าวหน้าเยอะมากๆ โดยเฉพาะที่เมย์ใช้อยู่ ก็ดีกว่าตามความคิดเห็นส่วนตัวแล้วดีกว่า Chat จี พี ที ในเรื่องของการเขียนก็คือ Qwen เอ ไอ แล้วก็ DeepSeek อะค่ะ ชอบตัวเองก็จะใช้เป็นหลักแล้วก็ ประมาณนี้ ChatGPT ก็ใช้บ้างแต่ไม่เยอะเท่ากับ Qwen แล้วก็ DeepSeek ก็ของจีนค่ะ สองแพลตฟอร์มใช้ฟรีด้วย ก็ Shopify เอ ไอ Dropshipping คืออะไรก็คือ การที่ การที่คุณ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีรู้สึกว่าไม่ได้ หา screenshot ไว้ก็คือการที่คุณ ซื้อสินค้าก็คือก็คือคุณที่การที่คุณเป็นการลงทุนน้อยหรือไม่ต้องลงทุนเลย คุณไม่ต้องซื้อสินค้าไม่ต้องสั่งสินค้าไม่ต้องสต็อกสินค้า ก็คือเมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าคุณถึงจะไปสั่งซื้อสินค้านั้นๆจากซัพพลายเออร์ก็ในที่นี้ก็คือ AliExpress ที่มีคนนิยมใช้มากที่สุด แล้วก็ส่งสินค้าให้ลูกค้าโดยตรง อ่า เดี๋ยวจะดูว่ามีรูปหรือเปล่าเอ่ย เพราะว่าไม่ลืม หาข้อมูลไว้ก็จะไปดูอันนี้ค่ะ drop อ่า เรา drop shipping ก็ไปดูรูปกันจะได้ คนจะได้เข้าใจง่ายๆค่ะว่าคุณไม่เคย ได้ยินเกี่ยวกับธุรกิจนี้เลยค่ะ ก็ธุรกิจ drop shipping ก็คือการที่ สมมุติว่าคุณเปิดร้านขาย สินค้าพวก สินค้าเกี่ยวกับหมาแมวประมาณนี้ ก็เมื่อลูกค้าไปที่เว็บไซต์ของคุณแล้วก็สั่งซื้อสินค้า เมื่อสั่งซื้อสินค้า เมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเสร็จเนี่ย คนหนึ่งจะไปสั่งซื้อสินค้าจากซัพพลายเออร์โดยตรง จากนั้นซัพพลายเออร์เขาก็จะส่งสินค้าให้กับลูกค้าประมาณนี้ค่ะ มันก็จะเพิ่มรูปนี้ในตรงไฟล์นี้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคุณสามารถที่จะใช้ เอ ไอ ในการทำเว็บไซต์ในการหาตลาดหาสินค้าหาคู่แข่งหาโฆษณาที่ทำเงินได้จริง สามารถที่จะไปเช็คที่ Facebook หน้า Facebook โฆษณาได้นะว่าเขาโฆษณา สินค้าชิ้นนี้เขาเขียนโฆษณายังไง โฆษณามานานแล้วแค่ไหนแล้ว แล้วก็ใช้ เอ ไอ ช่วยทำ Content Marketing ในนี้ ในที่นี้หมายถึงในรูปของรูป ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนในรูปเป็น คอนเทนต์เกี่ยวกับใช้เสียง หรือว่ารูป หรือว่าเป็นบทความเป็นวิดีโอได้หมดนะคะอันนี้ ก็เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างแท้จริง เพราะว่าคุณสามารถที่จะควบคุมควบคุมระบบการขายได้ แล้วก็มีข้อมูลของลูกค้ามีอีเมลได้ทำ email marketing ได้ทำ paid ads ได้ประมาณนี้ ก็ ทำคุณต้องการที่สำหรับคนที่ต้องการทำเงินจากธุรกิจอีคอมเมิร์ซต้องการที่จะทำเงิน ถือว่าเป็น semi passive income ต้องการสร้างแบรนด์ของตัวเองระยะยาว ต้องการทำเงินระยะยาว ต้องการขยายกิจการจนทำเงินได้ เจ็ดแปด หลักที่เราฟัง ก็คือมีคนเขามีคนหนึ่งที่มาติดตามทาง YouTube เขาทำเงินได้มากถึง ก็คือขายธุรกิจ dropshipping เนี่ยได้มากถึง หนึ่งจุดแปด ล้าน ยู เอส ก็เป็นไปได้ที่คุณสามารถจะขายธุรกิจนี้ธุรกิจโมเดลนี้ e-commerce dropshipping เนี่ย เจ็ดแปด หลักในเวลาแค่ สามถึงห้า ปีก็เป็นไปได้ เจ็ดแปด หลักอันนี้หมายถึง ยู เอส ดอลลาร์นะคะ อันนี้ก็ขอเพิ่มนิดนึงเพราะว่า ลืม หมายถึง ยู เอส ดอลลาร์นะคะ อันนี้ ในเวลาแค่ สี่ถึงห้า ปี ตัวอย่างธุรกิจประสบความสำเร็จก็มาดู ตัวอย่างกัน อันนี้ก็จะเป็น สี่ ร้านก็เป็น success stories ก็ อันแรก เขาทำกำไรได้มากถึง หมื่น ก็เป็นกำไรนะ หมื่นเก้าพัน ภายในเวลาแค่ สอง เดือนเท่านั้นนะคะ ก็ไปดู ร้านที่สอง ก็คือเขาเริ่มจากการขาย phone cases ก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ไปขายพวก ของ ในครัว พวก martial arts แล้วก็ พวกของเล่นประมาณนี้ คนที่สอง ทำเงิน อันนี้ไม่แน่ อันนี้เป็นเซลล์ก็คือเป็นยอดขายนะคะ เป็นยอดขายแล้วก็กำไรโดยโดยเฉลี่ยเนี่ยธุรกิจนี้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะกำไร profit gross profit margin อันนี้เป็นยอดขายนะคะ ก็ภายในปีเดียวก็เยอะมากนะคะ ก็ยังถึงแม้จะทำ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ กำไรเนี่ยก็ยังได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็ ก็เขาขายเกี่ยวกับ อ่า jewelry แล้วก็ทำ Facebook Ads เขาก็ทำมาหลายร้านเขาบอกว่าร้านที่สามนะคะ ถึงจะทำเงินได้มากกว่า สองจุดหนึ่ง ล้าน เป็นยอดขายภายในเวลาแค่ปีกว่า เอาอย่างประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองตอนที่ยังไม่ได้ทำโฆษณาเองก็ทำเงินทำกำไรได้ประมาณ แปดพัน ถึง หมื่น หมื่น หนึ่งหมื่น บาทกำไรต่อเดือนนั้นไม่ได้ทำโฆษณา ก็ ถามว่าคุณไม่มีงบทำโฆษณาคุณสามารถที่จะเริ่มเริ่มก็คือจากไม่ทำโฆษณาจากนั้นเราก็แนะนำให้เก็บเงินที่ได้จากการทำกำไรเนี่ย ถ้าทำโฆษณาเพราะว่าคุณสามารถที่จะสเกลได้ทำเงินได้อ่า เจ็ดแปด หลักประมาณนี้อันนี้ คุณแอนเดรียสแล้วก็คุณอเล็กซานเดอร์ ก็ทำเงินได้ สิบ ล้านก็เป็น ในปี สองพันสิบเก้า ก็ได้ครึ่งล้าน ยู เอส ต่อเดือนยอดขาย อันนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกสัตว์หมาแมวแล้วก็เนี่ยครับมากกว่าก็ได้เยอะถึงแม้ถึงถึงจะทำกำไร ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ก็ยังเยอะอยู่สิบล้านล้านที่สี่คุณซาร่า ก็ องเดรียและคุณแอนเดรียก็ทำหนึ่ง อันนี้เขาทำเฉพาะอ่า influencers marketing มากถึงหนึ่งล้านก็เป็นยอดขายนะคะก็ ก็แนะนำให้คุณทำส่วนใหญ่นี่จะที่ได้ผลนะคะจะเป็น ไอ จี อ่า influencers ที่ ไอ จี ก็ แนะนำให้คุณทดลองดูค่ะคุณสนใจธุรกิจนี้ คุณสามารถจะเข้ามาอ่านรายละเอียดได้มันจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็รู้สึกว่าจะมีลิงก์ให้แล้วนะคะก็เข้ามา ดาวน์โหลดเข้ามาดูที่คลิก Notion ใน description ตามดูคลิปนี้แล้วก็เข้ามาดูรายละเอียดนี้แล้วก็อ๋อนอกจากนี้เมื่อวานนี้ไม่ได้ อีเมลทางอีเมลไม่ได้แจกทางอีเมลแล้วก็ Facebook หน้าธุรกิจแล้วก็กลุ่มไม่ได้แจกแผนที่สามสิบวันในการทำธุรกิจออนไลน์ด้วยค่ะ หากคุณสนใจธุรกิจ Dropshipping ตอนนี้ Shopify มีโปรโมชั่นนะคะราคาแค่หนึ่งเหรียญต่อเดือนภายในสามเดือนแรกก็ลิงก์ใน description สี่ในห้าธุรกิจนี้ไม่มีคอร์สสอนแล้วนะคะแล้วก็หากคุณสนใจ ต้องการรายละเอียดต้องการศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมในห้าธุรกิจโมเดลนี้มันก็ จะทำก็คือได้ทำ วิดีโอแล้วส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็อนาคตก็จะทำเพิ่มอีกก็อย่าลืมคลิก subscribe ก็ติดตามเคล็ดลับดีๆในการทำธุรกิจออนไลน์ หากคุณสนใจคอร์สไหนธุรกิจโมเดลไหนก็ช่วยติดต่อมาทาง Line สแกน คิว อาร์ code นี้ก็จะโพสต์ดูคลิปนี้หรือว่าจะเข้าไปดูใน Notion ไฟล์นี้ก็ได้นะคะแล้วก็ตอนนี้มีก็ มีนี่ก็จะอัปเดตตรงนี้คลิกตรงนี้ก็จะมี วิดีโอนี้เดี๋ยวก็จะเข้าไปปรับปรุงเพราะว่าเข้ามาอัปเดตนิดนึงนี้ก็ทำที่ที่ที่กันไว้ธุรกิจแรกอย่างที่แนะนำ Etsy Custom AI Art ไม่ได้ทำวิดีโอคลิปนี้ก็มีคนดูห้าวันขึ้นประมาณสี่ร้อยวิวประมาณนี้แล้วก็ คลิกตรงนี้ก็อ่านรายละเอียดคอร์ส Etsy Custom AI Art ก็คือรายละเอียดก็ไฟล์นี้สักเข้ามาอ่านหัวข้อที่สอนได้ ก็ประมาณนี้ค่ะคุณสนใจยังไงก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใน description ดาวน์โหลด Notion ไฟล์นี้ แล้วก็เข้ามาดูรายละเอียดได้ แล้วก็ถ้าหากว่าต้องการให้มีทำ หัวข้อไหนเป็นพิเศษ ต้องการแนะนำ ต้องการที่จะเรียนรู้คลิปไหน หรือว่ามีไอเดียดีอะไรต้องการที่จะให้เมย์ทำ เนื้อหาเพิ่มเติม หรือว่ามีคำถามก็ติดต่อมาได้ทาง Line นะคะ ก็เป็นวิธีที่สะดวกแล้วก็จะได้คำตอบเร็วกว่าการที่ถ้าเปรียบเทียบกับถ้าคนติดต่อมาทาง Facebook ก็จะเพราะว่าเมย์เข้าไปเช็คแค่วันละครั้ง เฉพาะวันที่ทำคอนเทนต์เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนสนใจช่วยติดต่อมาทาง Line ด้วย ก็คิดว่าวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้ตรงไหนในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้มีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ